ตรงเนี้ยมันมีคานที่วางอยู่พาดบ่อ คานตรงเนี้ยมันหักพอคานหักปุ๊บก็เลยทำให้พื้นพอรถบรรทุกหนักมาปุ๊บก็ทำให้พื้นมันหักพื้นที่เป็นพื้นของถนนพอหักปุ๊บก็รถก็ตกอยู่ในหลุมค่ะเพราะข้างล่างนี่จะเป็นโพรงจะเป็นบ่อโพรงอะค่ะ
ครับอันนี้เป็นของหน่วยไหนฮะที่ไอ้ตัว
นี่น่าจะเป็นของการไฟฟ้าส่วนรถบรรทุกเนี่ยเป็นของ บริษัทก่อสร้างที่อยู่ตรงนี้ค่ะที่อยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับเบื้องต้นได้คุยกับทางคนขับรถหรือยังฮะ
เขาวิ่ง คนขับรถเนี่ยยังไม่ได้คุยแต่คุยกับทางบริษัทแล้วเดี๋ยวบริษัทเขาก็อยู่บริเวณข้างๆเนี่ยก็ให้เขานำรถเครนกับรถแมคโครมาขุดนำดินออกก่อน แล้วก็เอา แมคโครเอาเครนมายกรถแต่เครนเนี่ยต้องดูก่อนว่าเครนของเขาเนี่ยสามารถที่จะยกได้ไหมแต่ว่าของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้ติดต่อกับทางสำนักโยธานะคะนำเครนขนาด50 ตันเนี่ยมาแล้วแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจราจรเพราะยังไม่สามารถมาถึงที่เกิดเหตุได้ทันท่วงที ต้องคุยกับการไฟฟ้าว่าให้เขาซ่อมตรงคานที่มันหักถ้าซ่อมคานได้แล้วก็สามารถที่จะทำถนนให้ทำให้เหมือนเดิมแล้วก็น่าจะสามารถวิ่งได้